สวัสดีครับ วันนี้มาชมชุดเครื่องเสียง Sony กันนะครับ Sony MHC VZ สิบ A มาไม่ เอ วี นะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล่างสุด แต่ว่าตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับ ตัวนี้จะได้ IC เบอร์แรงสุดของตระกูล VZ เลยนะครับ จะเป็น IC เบอร์ สี่สิบ นะครับ เป็น IC ของพวกที่ใช้กับพวก lbt นะครับ lv หกสิบ lv หนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD แล้วก็ติด USB ให้ด้วยนะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD เหมือนกัน FM สัญญาณชัดเจนติด stereo นะ aux ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับต้องบำรุงให้หมดแล้วนะครับ อย่างดีเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน แล้วก็โหมดพัดลมให้ติดตลอดเวลาเพื่อระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นด้วย หน้าจอสดใสชัดเจน ชมภาพนิ่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิป test เสียง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้ จนชีพวาย หากความรักชื่อ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้ คงไม่แลกรัก ช้ำชอกกว่าใคร รักละมุนละไมติดตรึงไว้ในความทรงจำ ทุกทุกการกระทำจดจำไว้ พิษรักลอยระบมคืนและคมระทมสวงในจดจำไว้ จนชีพวาย หากความรักชื่อ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้ คงไม่แลกรัก ช้ำชอกกว่าใคร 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 ช้ำชอกกว่าใคร
มาดูตัวเครื่องนะครับ Sony MHC VZ สิบ นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยตัวแรงของตระกูล VZ เลยนะครับ ตัวนี้ได้ IC เบอร์ สี่สิบ เบอร์แรงของ Sony เลยนะ กำลังขับเขาอยู่ที่ สองร้อยบวกสองร้อย วัตต์ rms นะครับ เป็น สี่ร้อย วัตต์ rms นะ ตัวนี้บอกก่อนนะครับ ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ แล้วก็สามารถใช้ USB เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับ USB เล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะ ในโหมดฟังก์ชัน CD เหมือนกันนะครับ aux ข้างหลังใช้งานได้ทุกช่องเลยนะครับ ทั้ง Video In ทั้ง เอ็ม ดี In ใช้ได้หมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ได้ทำการโมพัดลมให้ติดตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนนะ ได้ดีมากขึ้น หน้าจอสดใสชัดเจน ปุ่มกดเปลี่ยนใหม่หมดทุกปุ่มเลยนะครับ volume ดีไม่รวนนะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้แล้วอย่างดีนะ ซีดีและเทปใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เทปใช้งานไม่ได้นะ ส่วน ซีดีนะครับ แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธให้เรียบร้อย มาดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ นี่ฝาบนนะครับ ตัวฝาครอบเครื่องนี่เก็บสีให้ใหม่นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะ เงาวับเลยครับ ก็ สีใกล้เคียงของเดิมนะครับ สีใกล้เคียงของเดิมเลยนะ เก็บสีให้ใหม่ครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมด้านหลังของเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างจะหนักมากครับรุ่นนี้กำลังขับสูงครับ เบสจัดจ้านนะ นี่ด้านหลังของเครื่องนะครับ ข้างหลังยังสวยอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบเสาอากาศ FM นะครับ อันนี้เป็น aux นะครับ สองอันนะครับ LINE in นะครับ ช่อง sub out ใช้งานได้ปกติ พัดลมจะทำงานตลอดเวลานะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บพัดลมทำงานเลยนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น อันนี้ช่องใส่ลำโพงคู่หน้าซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นช่อง surround ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะ ตัวนี้จะเป็นระบบ surround อย่างเดียวนะครับ บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะสวยกำลังขับสูงครับตัวนี้ ตัวแรงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมคลิป test เสียงต่อไปครับ มาดูลำโพงกันก่อนนะครับลำโพง VZ สามสิบ นะ เดี๋ยวดูลำโพงคู่หน้ากันก่อนนะครับ เปิดหน้ากากให้ดูนะ นี่นะครับ สภาพดอกสมบูรณ์แบบนะครับ เสียงออกครบหมดทุกช่องทางครับ นี่คือสภาพด้านบนนะครับ ก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเนื้อไม้อยู่นะ แต่โดยรวมยังสวยอยู่ครับ มาดูด้านข้างของลำโพงนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างอีกข้างนะครับ เดี๋ยวจะหันให้ดูนะ นี่นะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ ก็มีริ้วรอยการใช้งานนะครับ ตามสภาพนะ แต่โดยรวมสภาพลำโพงยังสวยครับ นี่ด้านหลังของลำโพงนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ มาชมคลิปรีวิว VZ สิบ นะครับ Sony MHC VZ สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับบอกก่อนนะครับใช้งานได้ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับในโหมดฟังก์ชัน ซี ดี นะครับและสามารถเล่น USB นะครับไฟล์ เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับในโหมดฟังก์ชัน ซี ดี เหมือนกันนะครับ FM สัญญาณชัดเจนติด stereo aux ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเทปกับ ซี ดี ใช้งานไม่ได้นะครับ ซี ดี ก็แปลงเป็นฟังก์ชันบลูทูธหน้าจอสดใสชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับโหมดพัดลมให้ติดตลอดเวลานะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่เป็นเสียงพัดลมนะครับ เสียงไม่ดังมากครับ พอเปิดเพลงก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test กันก่อนเลยนะครับ กด power ตัวนี้นะครับ รอรีเลย์ดังครับ ดังแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไป test tuner ก่อนนะครับ นี่นะครับ FM ติด stereo นะครับ ไฟ stereo ติดนะ เราขึ้นอัตโนมัติได้นะครับ กดค้างประมาณสองวิแล้วปล่อยนะ ก็จะเป็นล็อกขึ้นอัตโนมัตินะครับ
ษานี่ติดต่อผมมาตั้งแต่วันหยุด
นี่นะ FM สัญญาณชัดเจนเลยนะครับ volume นะครับ ดีไม่รวนนะตัวนี้ใช้งานได้แจ่มๆเลยนะ volume อ่ะ หน้าจอตัวนี้ก็แจ่มมากครับ
งานทดแทนเพื่ออนาคต
นี่นะครับหมุนตามมือนะ volume
เพื่อชีวิตและป่าสองล้านไร่
เดี๋ยวมา test ฟังก์ชันบลูทูธและ USB
เลื่อนอนาคต
มา test ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ กดเข้าว่าฟังก์ชันนะครับ ไปที่ ซี ดี นะครับ นี่นะครับ ซี ดี นะ แล้วมาเชื่อมต่อที่โทรศัพท์เราได้เลยนะครับ ไปที่หน้าบลูทูธโทรศัพท์เรานะครับ แล้วก็หาคำว่า เอช ดับเบิลยู บี ที นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ ชื่อบลูทูธเขานะครับ อันนี้เคยเชื่อมแล้วมันจะเชื่อมอัตโนมัติเลยนะครับ ของผมมาฟังเพลงกันดูครับ เปิดเสียงโทรศัพท์ให้สุดนะครับ แล้วก็มาหรี่มาเพิ่มเอาที่ volume หลักนะครับ เดี๋ยวลองบลูทูธก่อนนะครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
การปรับอี คิว นะครับ อันนี้จะมี
ว่า
groove ให้เลือกต่างๆนะ ถ้าอยากหนักแน่นต้องไป V Groove ตัวนี้นะครับ
คนเดียว
ปรับอี คิว นะ
อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ
กดปุ่มนี้นะครับ มา Setup แล้วคำว่า Sound Mode นะครับ
เพราะฉัน
อี คิว สำเร็จรูปจะอยู่ที่ไฟล์
เธอได้ฟัง
Select นะครับ นี่นะ กดเลือกได้เลยนะครับ ชอบแบบไหน
เธอ
ถ้าชอบล็อกนะครับ กด Enter ตรงกลางนะ
เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบ
หรือถ้าจะปรับ อี คิว เองตัวนี้ปรับได้ห้า band นะครับ
เบา
เข้าไปที่เดิมเหมือนกันนะครับ มาคำว่า Equalizer Control แล้วก็ Enter นะครับ
รู้เลย
นี่นะเลือกได้เลยนะครับ
ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
เบสแน่นมาก เสียงก้องกังวานอยู่ที่โหมดตัวนี้นะครับ
ร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร
เดี๋ยวมา test USB กันนะครับ มา test ฟังก์ชัน USB นะครับ นี่นะครับ USB สามารถเสียบเล่นได้เลยนะครับ โหมดจะตัดเป็น USB อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะเสียบไปเลยนะครับ
Music.
บลูทูธจะหยุดไปแล้วนะครับ จะเป็น USB นะครับ อ่านแล้วครับ
อยู่ไกลไกล ได้เพียงแต่มองจากในเงา
USB ไม่สามารถกดเลือกเพลงได้นะครับ ต้องรันไปเรื่อยๆนะครับ
คนล้อม
ต้องรันเสียงไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันทำได้เพียงให้ความฝันปลอบ
หรือถ้าจะ
ค่ำคืน
ไปเข้าบลูทูธต่อนะครับ ต้องถอด USB ออกทุกครั้งนะครับ
Bluetooth mode.
เข้าโหมดบลูทูธแล้วนะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
เชื่อมต่อแล้วครับ เล่นต่อได้เลย นี่นะครับ ก็จะเข้าบลูทูธแล้วครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้น
เบสลั่นมากครับตัวนี้ ถ้าอยากให้เบสหนักแน่นก็ปรับเข้าอีกได้นะเนี่ย
ใจสั่งมา
นี่นะครับ อันนี้ผมยังปรับไม่สุดนะ
อย่าโกรธเลยนะ
นี่นะ
คนดี
นี่ครับเบสแน่นมาก
ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
หรือถ้าเบสเยอะไปก็ลดลงได้ครับ
และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง
ส่วนมากผมจะฟังแนวระดับนี้ครับ
อยากจะมองจะมองหน้าเธอ
เบสกำลังเพาะเลยนะครับ
อีกสัก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ